เปิดซิ
ครับ
นี่อาเธอร์
ครับ
ทำไมตั้งแต่เพลงมาเห็นแต่เป็นยายเด็กคนนี้ไม่เห็นมียายแป้งเลย
สงสัยคงยังตัดไม่เสร็จมั้งครับ
ไม่ใช่อ่ะไม่เสร็จอะไรอ่ะ นี่ลงเพลงเป็นมิวสิกวิดีโอแล้วด้วยนะเนี่ย
อืม
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มีแต่ภาพเด็กคนนี้ทั้งนั้นเลยที่แป้งมีจิ๊ดเดียวเองอ่ะ
คุณหนูคงทำให้เพื่อนกับคุณแป้งแต่ละคนเป็นพิเศษกันมั้งครับ
นี่แกนี่ช่างออกตัวแทนลูกชายฉันเหลือเกินนะ เนี่ย หรือว่าตาสุดจะสนใจยายคนนี้ ฮะอาเธอร์ นี่ตาสุดเนี่ยเคยบอกอะไรเธอไหม
ไม่เคยนี่ครับขนาดผมจะมาช่วยทำเนี่ยยังไล่แต่เพิดผมเลยแล้วก็ยำนั่งแยำหนาบอกว่าอย่ามายุ่งเด็ดขาดครับ
ไม่น่าไว้ใจอ่ะ
ผมว่าคงไม่มีอะไรมั้งครับ เด็กหนุ่มๆก็คงจะแอบถ่ายรูปผู้หญิงสวยๆไว้เป็นธรรมดานะครับ
อ๋อ ยายสตรอเบอรี่นะคะ
สตรอเบอรี่เหรอ
ค่ะถ้าผิวคล้ำตาคมแล้วก็ยายสตรอเบอรี่โอ้ยเพื่อนสนิทยายแป้งเขาค่ะ
เพื่อนสนิทเนี่ยต้องระวังนะ ไปไปมามาจะคว้าพุงปลาไปกิน
คงไม่ล่ะค่ะจะไปเจอกันได้ยังไงบ้านยายสตรอเบอรี่อยู่นอกเมืองนู่นค่ะ ยายแป้งอ่ะคงให้ตาสุดตัดต่อให้เพื่อนนะคะ <laughs> เด็กๆสมัยเนี้ยเขาชอบทำอะไรกันแบบนี้ล่ะค่ะ
งั้นก็แล้วไป <laughs> สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะคุณป้า
แหมแต่งตัวสวยจังเลยจะไปไหนจ๊ะ
เปล่าค่ะ
นี่ลูกเป็นไงเมื่อวานพี่เข้ามารับไปกินข้าวอ่ะ พี่น่ะดำบ้างมะ เห็นว่าไปถ่ายสารคดีอะไรก็ไม่รู้
เออ ก็นิดหน่อยอะค่ะ
แล้วพี่เข้ามาส่งน่ะแวะเข้ามาสวัสดีคุณแม่ไหม
<laughs> เปล่าหรอกค่ะ
ถ่ายแล้วจะสุดนี่นั่นร้ายจริงๆเลย มาส่งน้องทั้งทีแทนที่จะแวะเข้ามาหน่อยก็ไม่ได้
แกคงมีธุระนะคะ
แล้วพี่เขาบอกหรือเปล่าลูกว่าจะมาหาอีกเมื่อไหร่
เออเขาไม่ได้บอกหรอกค่ะ แต่เห็นเขาบอกว่ามีงานยุ่งอะค่ะ
ถึงเขาไม่มาแต่เขาก็โทรหากันเช้าเย็นละค่ะ
จริงเหรอลูก
ค่ะ
แหม แต่สุดเนี่ยนะมันปากอย่างใจอย่างนะ ตอนอยู่บ้านเราถามอะไรเกี่ยวกับยายแป้งนะบ่ายเบียงบอกไม่รู้ดูสิ
เด็กๆอ่ะเขาคงจะอายเรานะคะ
จริงสิ นี่หนูแป้งหนูเนี่ยอยู่ว่างๆน่าจะไปช่วยพี่เขาถ่ายสารคดีนะจะได้ใกล้ชิดกัน นะ
ก็ดีนะลูกแม่ว่าหนูอยู่ว่างๆไปช่วยงานพี่เขา เอางี้ถ้าพี่เขาโทรมาหนูบอกพี่เขานะลูกว่าหนูจะไปช่วย
ไม่ต้องเลยโทรเลยเดี๋ยวป้าจัดการเอง
เฮ้ยเดี๋ยวถิดเอาไอ้นั้นหลบหน่อยอะ โฟมอะมันเห็นอยู่ ขยับเข้ามาตรงนี้ได้วางไว้ข้างกล้องอะ ฮัลโหลครับ
สุดละลูก
ครับแม่
นี่เราเนี่ยร้ายจริงๆเลยนะ แอบแวะมาหาน้องแต่ไม่ยอมไปหาแม่
น้องไหนครับ
อย่ามาทำเป็นไก่ก็ยายแป้งเขาบอกว่าลูกน่ะมารับเขาไปกินข้าว ทำไมไม่แวะไปหาแม่ฮะ
อ๋อ พอดีผมติดธุระสำคัญนะครับ
แกเนี่ยนะมันก็ธุระทั้งปีแม่ไม่สำคัญด้วยไง
โหแม่ครับ นี่แม่มีอะไรหรือเปล่าครับผมกำลังทำงานอยู่นะครับ
นี่ มารับแป้งหน่อยได้ไหม
รับแป้ง
ก็น้องน่ะเขาบ่นว่าเบื่ออยากไปช่วยแกทำงาน
คุณป้าคะ คือ
นี่แม่ครับ ผมมีคนช่วยเยอะแยะแล้วนะครับ
นี่ แกต้องมารับน้องไปช่วยแกทำงานเข้าใจไหม
แม่ครับ แล้วผมจะไปรับได้ไงครับผมงานยุ่งอยู่อะครับ
นี่ถ้างั้นก็บอกทางมาเดี๋ยวแม่ไปส่งเอง
คือ <laughs> เอางี้ดีกว่าครับแม่ แม่ให้พี่ทัศน์นะครับไปรับแป้งแล้วพามาหาผมแล้วกันครับ
นี่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับทัดเล่า
ก็พี่ทัศน์เขารู้อะครับว่าผมอยู่ไหนอะครับ และแม่จะได้ไม่ต้องลำบากด้วยไงครับ
ก็ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวแม่ให้ตาทัดไปส่งให้
ครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ แม่นี่นะ ทำไมชอบยุ่งกับเราอยู่เรื่อยเลยวะเนี่ย เฮ้ยทิด
แต่สุดว่ายังไงคะ
จะว่ายังไงล่ะคะ นี่ลูกไปเก็บเสื้อผ้าป่ะไปสัก 3-4 วันถ้าเบื่อแล้วก็ให้พี่เข้ามาส่งนะลูกนะ
แล้วส่งนะคะ
อ๋อเดี๋ยวให้ตาทัดผู้จัดการโรงงานไปส่งให้จ้ะ
จะดีเหรอคะคุณป้า
โอ้ยลูกไม่ต้องกลัวตาทัดนะเขาเป็นเด็กดีป้ารู้จักเขามานานแล้วไปหนูไปเก็บเสื้อผ้าไปลูกไป
ไปสิลูกไป ไปสิ
นะ แค่นี้ก็เรียบร้อย
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่อย่าขับรถให้มันเร็วนะคุณ
ได้ครับ
แล้วบอกตาสุดให้ดูแลน้องแป้งให้ดีด้วย
ครับผม
แป้ง เที่ยวให้สนุกนะลูก
งั้น เชิญครับคุณแป้ง มาผมช่วยถือของให้
ไปสิลูก
ค่ะ
อืม อืมนะ
นี่คุณแป้งยังไม่หายโกรธผมอีกเหรอครับ
ก็บอกแล้วไงคะไม่ได้โกรธอ่ะ
ไม่โกรธแล้วทำไมไม่คุยอะไรเลย
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอะค่ะ เบื่อ แป้งไม่เข้าใจเลยนะคะ ทำไมแม่ต้องให้แป้งไปหาพี่สุดด้วยอะ แป้งไม่ไปได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอกครับ ถ้าคุณแป้งไม่ไปอ่ะ ผมเองก็จะโดนเล่นงานเอานะครับ
เซ็งจริงเลยอ่ะ ทำไมเราไม่มีสิทธิ์ทำอะไรตามใจตัวเองบ้างอ่ะ
ใจเย็นนะครับคุณแป้ง ผมว่าคุณแป้งเย็นๆก่อนนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมพาคุณแป้งไปแวะเที่ยวแถวนี้ก่อน แล้วเย็นๆค่อยไปหาคุณสุดกัน ดีกว่าไหมครับ
ไม่รู้อ่ะ แป้งเบื่อแค่ได้ยินไหมคะแป้งเบื่อแป้งเบื่อค่ะพี่ทัศน์
แต่ยังไงก็ต้องไปนะครับ ขึ้นรถเถอะนะครับ เชื่อผมเถอะนะครับคุณแป้ง เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวนะครับ
ขนมค่ะ
ขอบคุณครับ
ใช้ได้ไหมคะ
สงสัยต้องรอถ่ายตอนเย็นอีกทีครับ เพราะว่า ต้องรอให้แสงมันลงกว่านี้หน่อยอะเพราะตอนนี้แสงมันแข็งมากเลยครับ
นี่ ถ้าเกิดว่า ถ่ายทำเสร็จแล้วอ่ะ คุณจะเอาไปขายที่ไหนหรอ แล้วจะมีคนซื้อหรอ
มีสิครับ ผมมีเพื่อนอยู่ที่อังกฤษนะ ผมก็กะฝากให้เขาเนี่ยไปติดต่อขายกับผู้บริษัท Discovery อะครับ
โอ้ย ถ้าเกิดขายที่เมืองนอกอ่ะ อย่างเงี้ยคุณก็รวยแล้วเลยสิ เธอนี่ จะถามหน่อย ในเมื่อบ้านคุณก็รวยเป็นเศรษฐีแล้วอ่ะ ทำไมคุณถึงอยากมาทำงานแบบนี้
ผมชอบงานอิสระ ไม่ขึ้นอยู่กับใคร
แต่ว่าคุณก็เป็นเจ้าของโรงงานยาสูบ แล้วก็กิจการอีกตั้งหลายอย่าง คุณก็ไม่ต้องขึ้นอยู่กับใครอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ทำไมจะไม่ขึ้น ถ้าผมทำงานที่บ้านเนี่ย ผมก็ต้องขึ้นอยู่กับแม่ และอีกอย่างนะ มันก็เป็นงานที่น่าเบื่อด้วย ไม่เหมือนถ่ายหนัง เราอะได้ไปเที่ยวที่ต่างๆ
อ๋อ รู้ละ นี่จะหาเรื่องไม่ทำงานใช่ไหม
ก็นิดหน่อยอะ
หืม
แล้วคุณน่ะ ทำไมถึงไม่ยอมเรียนต่ออะ
ฉันก็ อยากทำงานอิสระเหมือนคุณไง
เฮ้ยอย่าพูดเล่นดิ
นี่ไม่ได้พูดเล่นนะ พูดจริงๆ ที่ฉันทำงานที่ไร่เนี้ย มันก็เหมือนอยู่บ้านฉัน มีอิสระจะทำอะไรก็ได้ อืม
เธอนี่แปลกนะ ยังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่แท้ๆเลย แต่ทำไมชอบอยู่ไร่อยู่เขา ใครๆอ่ะเขาอยากเข้าเมืองมาเห็นแสงสีกันทั้งนั้นอ่ะ
ก็มันไม่เหมือนกันนี่ นี่คุณอาจจะคิดว่าฉันเป็นเด็กอะ แต่จริงๆแล้วฉันอะมีอุดมการณ์นะ
นะ อุดมการณ์ของเธอเป็นยังไงอ่ะ
ฉันก็ จะพัฒนาไร่เนี้ยให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วถึงวันหนึ่งที่ฉันมีเงินนะ ฉันก็จะซื้อไร่เป็นของตัวเอง แล้วถึงวันนั้น ฉันก็จะเป็นเจ้าของไร่ที่ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่เลย มองทำไมอ่ะ ไม่เชื่อหรอ
เปล่า เพียงแต่ว่า ผมชื่นชมในอุดมการณ์ของคุณน่ะ
แต่ก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าอ่ะ พอแล้วถึงวันนั้น ฉันคงแก่แย่เลย
ไม่หรอก ถ้าคุณตั้งใจจริงอ่ะ มันต้องได้ดิ เดี๋ยวผมจะช่วยคุณอีกแรง
ช่วยเหรอ ช่วยยังไง
อ้าว ผมอ่ะอาจจะให้คุณยืมเงิน หรือว่าอาจจะลงหุ้นร่วมกัน หรือว่าถ้าคุณเนี่ยไม่อยากเป็นลูกหนี้ผมอ่ะ เราก็แต่งงานกัน
นี่ พูดอะไรเนี่ย
ผมพูดจริงๆนะ ถ้าเราสองคนน่ะแต่งงานกัน ความฝันของคุณน่ะ ก็จะเป็นจริง
แล้วฉันเคยบอกมาล่ะ ว่าฉันชอบคุณ
แต่คุณบอกว่าคุณไม่เกลียดผมนี่
ไม่เกลียด ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องชอบนี่ ไปดีกว่า
เดี๋ยวดีสตรอเบอรี่ ฉันชอบเธอจริงๆนะ
แต่ฉันไม่เชื่อหรอก เพราะคุณน่ะมันจอมกะล่อน ไปดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยยังคุยไม่รู้เรื่องเลยหนีผมไปไหนอะ
ฉันไม่คุยกับคุณแล้ว
ฉันว่าเขาต้องชอบกันแน่ๆเลยใช่ไหมพี่ไข่
มันก็ต้องชอบกันอยู่แล้วถ้าเขาไม่ชอบกันสตรอเบอรี่จะมาช่วยงานเขาเหรอ โอ้
น่าอิจฉาจริงๆเลยเนาะเดี๋ยว ฉันไปแซวเขาดีกว่า
เนี่ยจะไปไหนไม่ต้องไปแซวเขาเลยอยู่เฉยๆไปทำงานของตัวเองไปเลย
ก็มันน่าอิจฉาจริงๆนี่
ไปทำงานไปทำงานเดี๋ยวก็มาสับตีเขาหรอกเนี่ยไป
ให้ใจ รู้สึกอุ่น ได้เพราะเธอ ให้คิดถึงและห่วงเมื่อไม่เจอ ก็ไม่รู้ทำไม อยากจะให้ทางฉัน
ก็ลองดูก่อนสิแกกับเขาอะ ยังไม่ได้ใกล้ชิดสนิทสนมกันจริงๆบางทีอะ ถ้าแกกับเขาใกล้ชิดกันอะอาจจะรักกันก็ได้
ถ้าเกิดฉันชอบแป้งจริงๆอะ แล้วเธอจะไม่เสียใจอะเราเป็นคนมีหัวใจแล้วก็มีความรักถ้าเราจะแต่งงานกับใครอะ เราก็ต้องแต่งงานกับคนที่เรารักดิ
อย่าลืมนะ ว่าคุณอะมีเจ้าของแล้ว แล้วยุ่งกับฉันสักที
ยายแป้งคู่กับตาทัด แล้วสตรอเบอรี่คู่กับตาสุดเหรอ
อ๋อ ใช่ครับ
มา และหายไป